สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปของกุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูไม้มงคล 5 ชนิด ที่ปลูกแล้วนะคะทำให้คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยสงบร่มเย็นมีความสุขนะคะ อันนี้ทดลองด้วยตัวเองมาแล้วนะคะ ทุกคน 5 ไม้มงคลที่ว่านี้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะบอกชื่อให้นะคะ แล้วก็ให้ดูรอบๆก่อนนะคะเนี่ย 5 ไม้มงคลนะคะ เนี่ยเป็นอโกลิมานะคะเพื่อนๆอโกลิมา จะมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ที่กุหลาบแดงชอบมากๆก็คือต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือปลูกง่ายมากๆเลย แต่ว่ากุหลาบแดงจำชื่อไม่ได้นะคะ ทุกคนว่าเขาชื่ออะไรนะคะ ใครพอรู้นะคะ ชื่ออโกลิมาแต่ว่ามันจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ต้นพันธุ์แบบนี้นะคะเพื่อน คือแบบพอเราปลูกแล้วมันรู้สึกว่ามีพลังนะคะ มีพลังกับคนที่อยู่อาศัยมากๆเลยนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายชื่ออยู่นะคะ เนี่ยเป็น ตัวนี้ก็เป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เนี่ยสะสมให้ครบ5ชนิดนะคะเพื่อนๆ ทำให้บ้านเราเนี่ยร่มเย็นนะคะ ร่มเย็น ปลูกไว้นี่ก็คือสงบร่มเย็นมีความสุขค่ะ ใครมาเห็นก็รู้สึกว่า มีพลังนะคะ เย็นอกเย็นใจนะคะ จากที่มาแบบร้อนจีมาเนี่ยมาเห็นต้นไม้บ้านเราเนี่ยทำให้เย็นลงได้นะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ5ชนิดนะคะ เดี๋ยวจะพาให้ดู อันนี้ก็คือจะเป็นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ ต้นนี้นะคะ ทุกคน ต้นนี้จะเพชรน้ำหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ที่สมควรมีมากๆเลยนะคะ เพชรน้ำหนึ่ง แล้วก็เนี่ยเพื่อนๆดูตามภาพได้เลยนะคะ แต่ว่ากุหลาบแดงเนี่ยอาจจะจำชื่อไม่ได้ แต่กุหลาบแดงหามาปลูกแล้วรู้สึกว่าดีมากๆค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็เลยขยายหลายต้นนะคะ แล้วนี่ก็เหมือนกันนะคะ ตอนแรกนะคะ ซื้อมาก็แค่ หน่อเดียวนะคะ กระถางเดียวนะคะ พอมาอยู่ๆก็ขยายพันธุ์ออกไปนะคะ แล้วก็ปลูกสลับกันกับ เนี่ยอโกลิมาเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆเป็นพันธุ์ที่ ทำให้ มีสีสันสงบร่มเย็นขึ้นมาได้นะคะ ทุกคน และนะคะ นี่คือ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้มงคลที่เป็นตระกูลอโกลิมานะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอโกลิมาหมดเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ และนี่ก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันนะคะ ตระกูลอโกลิมาเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น ก้านสีแดงๆนะคะ ทุกคน เขาก็จะสวยนะคะ แต่กุหลาบแดงนี่จะปลูก มีสิ่งนี้ห้อยลงมาด้วยนะคะทำให้เขาสวยชวนมองยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกริดปลาช่อนนะคะ ที่ปลูกเอาไว้นะคะ เขาก็จะสวยห้อยยาวระยะลงมาเลยนะคะ และนี่แหละค่ะ เราปลูกไม้มงคลไว้หน้าบ้านแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าเย็นอกเย็นใจค่ะ ทุกคน ใครที่ผ่านเข้ามานะคะ อย่ามองแค่ภายนอกนะคะ ถ้าเข้ามาเห็นข้างในนะคะ จะทำให้ นั่งแล้วสบายนะคะ เย็นอกเย็นใจนะคะ ทุกคน นี่คือไม้มงคล อันนี้ก็จะเป็นบัลลังก์เงินนะคะ เนี่ย เพื่อนๆสามารถ ดูแบบแล้วก็ไปหามาปลูกได้เลยนะคะ กุหลาบแดงอาจจะไม่รู้จักชื่อ แต่ว่ากุหลาบแดงปลูกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ไม้มงคลที่สมควรปลูกนะคะทำให้ใครมาเห็นแล้วก็จิตใจนี่สงบร่มเย็นมากๆเลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะทำให้เป็นพุ่มเป็นกอเนี่ยคือแบบเป็นกองเลยนะคะ คล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรนะคะ ลืมชื่อนะคะเพื่อน นี่แหละค่ะ กุหลาบแดงปลูกแล้วรู้สึกดีมากๆเลยนำ บรรยากาศเหล่านี้มาฝากทุกคนนะคะ ใครที่ชอบต้นไม้นะคะ ลองหามาปลูกนะคะ เสริมฮวงจุ้ยบ้านได้ดีนะคะ แม้บ้านเราจะเป็นอยู่กระท่อม จะเป็นกระต๊อบนะคะ เพื่อนๆลองหามาจัดมาวางดูนะคะ จะทำให้สบายตามากๆเลยนะคะ เหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เขาเป็นพุ่มและทำให้แสงสว่างภายในจิตใจเวลาเรายืนมองนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ยิ่งมองนะคะ ยิ่งสว่างภายในจิตใจต้นไม้มงคลเหล่านี้นะคะ ทุกคนสามารถหามาปลูกได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่นะคะ แต่กุหลาบแดงเนี่ยอาจจะไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ว่ากุหลาบแดงนำมาปลูกแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้คือเพชรน้ำหนึ่งคือขาดไม่ได้นะคะ ที่จะต้องเพาะแล้วก็ปลูกเอาไว้เยอะๆเลยค่ะ เพชรน้ำหนึ่งนะคะ ทุกคนก็จำชื่อได้นะคะคำว่าเพชรน้ำหนึ่งนี่ก็คือ หนึ่งจริงๆอะค่ะ เขาก็จะสวยมากๆนะคะ กุหลาบแดงก็ปลูกเป็นแถวเลยนะคะ เนี่ย ปลูกเอาไว้นะคะ ก็เป็นพุ่มเล็กๆนะคะ ยังเพาะเอาไว้เนี่ย แต่เขาก็สวยมากนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เพชรน้ำหนึ่งนะคะ เขามีความสว่างในตัวเองนะคะ เพชรน้ำหนึ่งเนี่ยปลูกแล้วรู้สึกว่าจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกมุมนึงนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคล้านะคะ คล้าตัวนี้ก็สวยมากๆ ถ้าเราปลูกเยอะๆนะคะ แต่กุหลาบแดงเนี่ยช่วงนี้นะคะ ก็ ยังเหลือแค่ต้นเดียวนะคะ เดี๋ยวค่อยขยับขยายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นก้ามปูนะคะ ถ้าเรารู้วิธีการปลูกเนี่ยเขาก็จะออกมาสวยเหมือนกันนะคะ ก็บานเป็นพุ่มเป็นพวงแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะห้อยมาเป็นพวงแบบนี้นะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูอีกมุมนึงค่ะ บ้านกุหลาบแดงนะคะ ก็จะเป็นทุ่ง โล่งๆแบบนี้นะคะ ทุกคนท้องฟ้าวันนี้ก็สวยงามมากๆค่ะ สบายตามากๆเลย แต่ว่านะคะจะให้เพื่อนๆดูอะไรนะคะ นี่หน้าบ้านของกุหลาบแดงก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะจะโล่งมากนะคะ แล้วก็กุหลาบแดงเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ชอบอากาศร้อนมากนะคะ ก็เลยปลูกต้นไม้ซะเต็มหน้าบ้านแบบนี้เหมือนที่เห็นนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ แล้วนี่ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือต้นโป๊ยเซียนนะคะ มีทุกสีนะคะของกุหลาบแดง แต่ว่านะคะเนี่ยจะให้ดูดอก สีขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาว สีขาวเหลืองต้นนี้ก็สวยมากๆนะคะ ทุกคนดูนะคะเนี่ย นะคะ สวยมากเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วกุหลาบแดงจะให้ดูนะคะ ต้นเล็กนะคะ อันนี้ก็ต้นใหญ่นะคะ เป็นพวงแบบนี้ นะคะ เป็นพวง ปลูกเอาไว้แล้วก็เสริมมงคลได้ดีมากๆเลยนะคะ หลักๆที่จะให้ดูก็คือโป๊ยเซียนดอกเล็กนะคะ ทุกคน ดอกนี้พันธุ์นี้หายากมากๆนะคะ แล้วก็ปลูกแล้วก็รู้สึกว่า เขาจะสวยงามนะเพื่อนนี่วันนี้แดดจ้าเลยนะคะ มายืนอัดคลิปอยู่นะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ดูนะคะ โป๊ยเซียนแต่ละต้นเนี่ยคือเขามีพลัง แล้วก็ดอกเยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคนดูนะคะเนี่ย สวยมากๆนะคะ นี่คือ เคล็ดลับในการปลูกต้นไม้ของกุหลาบแดงทำให้ ตัวเองนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็เป็นความสุข ใครมาเห็นตรงนี้ก็จะเวียนมาหาดอกไม้กุหลาบแดงกันทุกคนค่ะ นะคะ วันนี้แดดจ้ามากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพุ่มสวยแบบนี้นะคะ อันนี้คือขาดไม่ได้สำหรับคนที่รักต้นไม้นะคะ ถ้าปลูกแล้วจะมีความรู้สึกว่ามีพลังมากๆในการปลูกต้นไม้ประดับบ้าน บ้านเราไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะคะ แต่ว่า ปลูกแล้วสบายตาสบายใจนะคะ นะคะ แล้วก็กุหลาบแดงก็จะปลูกจนเยอะขนาดนี้ค่ะ เนี่ยปลูกรอบแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็จะเห็นเลยมันบานสะพรั่งมากๆนะคะ เหมือนที่เห็นนะคะ ทุกคน นี่แดดจ้านะคะ ยืนอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะ คำว่าโป๊ยเซียนดอกเล็กต้นนี้มีพลังมากๆค่ะทุกคน และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือไฮเดรนเยียนะคะเพื่อนปลูกไว้แล้วเขาจะเป็นช่อเป็นพวงแบบนี้นะคะ เขาจะสวยงามมากๆเลยนะคะ พอได้เชยชมนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นช่อแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เนี่ย สวยมากนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เขาเป็นช่อแบบนี้เลยนะคะ นี่คือการปลูกต้นไม้ประดับของกุหลาบแดง แต่ทำให้เสริมฮวงจุ้ย เสริมบ้านทำให้บ้านร่มเย็นน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะทุกคน และใครนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงนะคะ กดติดตามมาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะ อาจจะเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆในการจัดบ้านมุมเล็กๆของเรานะคะ บ้านไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะคะ แต่ก็ทำให้เราอยู่แล้วมีความสุขนะคะ ทุกคน นี่คือมุมเล็กๆของกุหลาบแดง แต่อยู่แล้วเย็นสบายนะคะ ก็เลยอยากจะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ บางคน บ้าน อยู่บ้านชนบทแบบนี้นะคะ ทุกคนนำมาปลูกแล้วก็สวยมาก ทำให้น่าอยู่แล้วก็ร่มเย็นนะคะ ทุกคน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันในการปลูกต้นไม้ประดับ ไม้มงคลหน้าบ้านกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ